ไหผีทั้งผีเบิ่งก็น่าพี่น้อง เพราะว่าไหผีมาหลายหม่องมาร่วมกันอยู่วัดนี่ล่ะ
เออ
เป็นหยังจะมาร่วมอยู่วัดผีหลอกเข้าเจ้าไว้เฮียนบ่ได้เข้าเจ้าได้เอามาเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้นำน้ำมาถวายเด้อค่ะ เด้อแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษนะคะ ที่ลาวมันไปเข้าลาวอื่น เบิกทรัพย์ประจักษ์ว่ามีหลายลาว
ไปเข้าลาว SD
บ่ได้มันไปเข้าลายอะไรพี่บ่าว
ลาว SD ลาวรายวัน
ลาวรายวันเหรอ
ครับผม
ลาไววัน VIP
VIP ก็เข้าหมดเลยไม่เข้าแต่ลาวพัฒนาเหรอ
ต้อง
2
ครับผม
ขอใหม่ต้องขอใหม่เบิกทรัพย์
ทุ่ม
ต้องขอใหม่
บ่ฮู้แล้วบ่จักว่ามันออก2 ทุ่มอันมีลาวนึกว่ามีลาวเดียว
เดี๋ยว พรุ่งนี้เบิกทรัพย์ต้องขอใหม่
เดี๋ยวจะบอกใหม่จ้าวันนี้ยังไม่ฝันไม่อะไรเลยไม่ได้นอนเมื่อคืนน่ะ
ขอแบบไหน
พรุ่งนี้เบิกทรัพย์ต้องขอปู่บอกว่า ขอลาวพัฒนา
โอ
จันทร์พุธศุกร์
้
เฉพาะจันทร์พุธศุกร์นะครับ
ออก 2 ทุ่มอย่างเดียว
ใช่
สองทุ่มครึ่งเหรอ
ครับผม
2 ทุ่มอย่างเดียวเนาะ
2 ทุ่ม
ใช่
ค่ะ 2 ทุ่มอย่างเดียวแต่ว่าผู้
อย่างเดียว
ลาวพัฒนาบอกเลยว่าลาวพัฒนา
ใดมักไปเล่าวอื่นก็จังเอาไปเนาะ
มัดรวมเลยใช่ไหม
มัดร่วม
มัดรวม
เอามีคนถืออยู่เขาไปถือเล่าวอีหยังเขาเล่นทุกเล่าวว่าซั่น ก็บ่ฮู้จักว่ามีหลายเล่าวแต่ว่ามื้อนี้เอารัฐบาลไทยน้ำปู่แก่นก่อนจุดร่วมไหผีนะคะข้างในเนาะค่ะมีแต่ไหอ่อนตอนผีมาบอกปู่สู่มือ แต่ว่าสิไปเอาเด็ดๆผู้ใดสิบอกแม่นๆเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปน้ำกันค่ะบัดนี้
ครับ เอาได้ยินว่าเบิกทรัพย์วันนี้จะปล่อยสามตัวเหรอครับหรือว่าไง
ว่าสิไปสามตัวกันนี่ฮอดบ้านอยู่พี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวตาค่อยตามเลขเบิกทรัพย์เนาะค่ะ
เดี๋ยวตามไป
อืมครับ
ค่ะ
เอานะ
อ่ะทีนี้เราจะขนน้ำไปก่อนเนาะ
กินข้าวกับกินท้ายรถ
อ่ะไป
เขาเศร้าค่ะ
เดินไปก่อนครับเดี๋ยวผมขนน้ำก่อน
แค่นี้เขาอยู่พี่น้อง
เอาไปเลยครับ
เอาไปเลยบ่
เอาไปเลยเดินไปรอกับปูเลย
จ้ะ
เอาข้าวตั้งในน่ะ
ปู
นี่ของใครเนี่ย
ของผมให้ของผม ไป FC ขนน้ำด้วยกันนะครับ สะสมบุญด้วยกันเนาะ
หลายว่าที่แบ่งกันไป
ครับผม
วันนี้
บ่ได้บ่ฟังดอกปู
ระวัง
ปูขึ้นนางรถเข็นจ้า
มันสบายแล้วบ่ได้ย่าง
สำบาย
สำบาย
บ่ต้องย่างติปู
ก็ไม่ก็แล้วมันนั่ง อยู่ไปเบิ่งอันเบิ่งอันนี้ คนมันหัวขวนบ่ซั่นบ่เจ็บขาบ่ โอ๊ยเบิ่นหยังขี่มัน ขี้คร้านย่างก็ยู่ไปเลย
ค่ะย่าง <laughs> เพิ่งเคยเห็นปูนี่แหละค่ะ
สบายเยอะ สบายดี เออ
ตกใจหมดว่าแม่นปูบ่สำบาย
โอ้ เป็นหยัง
ปูขานยางเด้อพี่น้อง ปูได้นั่งร้องเบิ่ง
เป็นจังไดน้อปูผีอยู่ไหนั่นมาหาบ่
อันมันอันนี้เขาก็เว้านั่นแหละ
มาเข้าฝันบ่
อันบางหัน พี่จังไห้มันบ่ได้บอก มันบ่ได้บอก มันเอาก็มาไปมันไปทอดกฐิน โอ้ยไปทอดกฐินว่าซั่น
ผีไปทอดกฐิน
ฐินเถอะนะโอ้ยบ้านไกลวะ ก็เลยฟ้าวมาบอกเลข บอกเขาเดา บอกง่ายไง มื้อหลวงปู่มื้อปู่ไปสิ บวงสรวงเปิดงานนั่นน่ะ มื้อใดล่ะ วันที่30 30น่ะ นี่นะมันบอกนะ30
30
ว่าแบบบอก30เลย
30บอกปู่
30นี่มันว่าบอก
โอ้ 30เดียวผีไห
30 โตเดียวผีให้นะ
ตูเดียวผีอยู่ไห
งวดนี้แหละครับปู่
วันนี้แหละเขาเน้นงวดนี้น่ะ
เน้นเลยแม่นบ่ปู่
เน้นแล้วก็บ่เอาหลายตัวข้อยบ่ดอกมันหลายตัวข้อยเอาตัวเดียว บอก อันนี้ถ้าบ่ปีแล้วเขาจะก็ฟ้าวไปเขาจะฟ้าวกลับบ้าน อันนี้สมผีติปีติปี
ค่ะผีอยู่ไหบอกปู่ว่า 30 บอกกันปู่นะคะ
จักได้มา
FC กับพิจารณาเบิ่งเด้อ
ผีกันหน้ามันกระจุกกระจุก แต่แปลกๆแล้วผีก็ได้มันผีตรงนี้ มันผีก็บ่เคยเห็นเห็นเขาเจ้าก็เอาบอกเลยข้อยจะนั่งฟัง แยกเป็นกลุ่มแล้วก็เลยแยกเป็นกลุ่ม เอากลุ่มใดบ่เอาทั้งพี่ก่อน โอ้โหน้อยเนี่ย ถวายแบบตุ้มนี่ว่าคำถวายปู่ ถวายเลขปู่71ซั่นติ ของเจ้าหลายตัวแต่คนนี้ล่ะเอาสมนี้ ก็เจ็ดคือกันล่ะหลวงปู่
71
ให้78ซั่น เอาสมนี้ ถวายหลวงปู่82ซั่น เอาแค่นี้นะเจ้าหลายท่านเอาแค่นี้ก็ฟังแค่นี้ วันนี้อันเลขล่างเลขบน โอ้จักเลยปฏิวัติ มัน
อืม
โอ้จักเลย เลยมาสรุปว่าก็เลยว่าเอาวันนี้ เอาแค่นี้ละ มานั่ง เกิด เอ้า มันหูจักมันจังไดมันคือว่าเลข30งงๆ
30
30
30เหรอครับปู่
30
อันนี้คือไหผี
อันนี้มันเลขอยู่ให้ผีพ่อใหญ่สมัยนั้นบอก30แล้วก็บอก3อย่าบ่ให้ลืมพร้อม
ตัวเดียวนี่แหละครับ
บ่ให้ลืม
พ่อใหญ่ไหผีเนี่ยครับ
บอก30
โอ
พ่อใหญ่ให้ผีบอก
้
บอก 30
30
บอกปู่30นะครับผม
30 แล้วก็ อัน บัดสิ ออกไปนี่ก็ โอ้ยอย่าลืมนะปู่อีหลีนะ30โอ้ยข้อยบ่ลืม แล้วก็จะออกไปก็โอ้ ยิงซุเมียนมันบอก71 78 82นี่ก็ยังมันบ่เคยเห็นกันเขาเจ้าซุมื้อ มันบ่ใส่ใจปานใด
อ๋อ คือผีที่เราไม่รู้จักใช่ไหมครับปู่
บ่รู้จัก
โอ้แต่
71 78 82นะ
อืม
7178บ่ค่ะ
71แล้ว78 82นะมันบ่คุ้น
อืม แต่ 30นี่คุ้นเลยใช่ไหมปู่
แล้วก็จะ ไว้กันซุมมันเคยได้มันเขา
โอ
30นี่เป็นเลขผีมาบอกเนาะปู่
้ เลขไหผีเลยนะครับ 30
ไหผีเนาะค่ะ
มาบอก
เพิ่นว่าผีไร้สังกัดก็ได้เนาะปู่เนาะ
ก็วางซั่นล่ะคันว่าก็ย้านผีเครียด
ผีไรสังกัด
ยานผีเครียด
ย้านเขาเครียดแล้วย้านเขามาหา
โอ้ย้านผีเครียด เขียนว่าจั่งใด
ของสิมื้อวันที่ 30 อยู่นี่ก็สิบวงสรวงเปิดงานวันที่ 1 ก็สิเปิดงานบุญประจำปีสู่ขวัญข้าวทุกๆปีนั่นล่ะ
โอ้ครับ
ให้ว่าเฮ็ดทุกๆปี แล้วมานั่งคิดเบิ่งพ่อใหญ่สิมันสิจั่งใด เราก็ยังรู้จักมานั่งคิดเบิ่งหัวคันหัวยุ่มๆอยู่สาธุสา
ผีเหรอครับ
ผีนี่
ผีมานั่งสาธุเหรอครับปู่
ผีเป็นคนเนี่ยบ่ได้เป็นโตบ่เป็นกระดูกคือแต่เก่า ผีอันบักกองถอยกองถอยอีย้อยสมรวนเอาใหญ่แล้วนั่งคิดอยู่สิเอาอันชื่อเขาว่าจั่งใดน้อนี่สิชื่อบักอันนี้เป็นบักคำบักอันนี้เป็นบักคูณ
คำคูณ
เอาอีนี่เป็นมีเสี่ยวสิริพรบ่มานั่งคิดผู้เดียวดอก
ปู่จะเปลี่ยนชื่อผีใหม่
โอ้ยเขาใหญ่แล้วนั่นอายเขาตัวเนาะ
โอ้ผีที่อยู่กองนี่ใช่ไหมครับปู่
อันเขา มันใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
อ๋อ <laughs> โอ้
งามเพิ่งน่ะ คันสิว่าของถอยนี่ก็ย้านเขาน่าอายคันสิว่าอีย้อยสมโลก็ย้านเขาน่าอาย
ก็เลยจะเปลี่ยนชื่อใหม่ อ๋อ
เขาก็ให้โชคให้ลาภดีอยู่คือสิตั้งชื่อให้เขาก็ยังบ่ถามเขาเลย
ครับ
เอาบักคำบักนี้บักคูณเอาอีนี่เอาอีเงินอีทองบ่
โอ้
นั่งคิดหยังแต่ว่าสิไปบอกเขาต่อไปเขามันใหญ่แล้วก็น่าอายเขาให้เขาน่าอายอันแต่ว่าเว้ากันมานี่บ่รู้จักชื่อเขาเลยเอิ้นชื่อเขาชื่อเล่นชื่อยิงให้ผีเนี่ยบอกแล้วก็เน้นอีก
<laughs> อืม แต่ไหผีบอกแค่30ตัวเดียวเหรอครับปู่
บอกตัวเดียวบ่ได้มีตัวอื่นตัวอื่นก็บอกตัวเดียวคือกันแหละแต่มันหลาย
กระดาษ
อา
ตัวหลายกลุ่มโพด
คือ 30เดินมาบอกเลยเหรอครับปู่ไหผีเนี่ยครับ
เฮ็ด บ่บอกไปทอดกฐินไปทอดกฐินไสจังหวัดชัยภูมิ
อืม โอ้ไหผี
พยีไปทอดกฐิน
ผีไปทอดกฐินเอาไปทอดก็ไปทอดแก่บ่ฮอดที่แด
ป๊าดเป็นแต่ได้บุญหลายแต่บัดนี้
เดือนหน้าสิบ่ทอดให้ปู่ซั่นนี่
ผีไปทอดกฐินนะคะ
ก็ลืมข่าวแล้วเอ้าเดือนมันเบิดเขตกฐินแล้วตัวก็หุ่นเมียกัน
ให้ผีให้ปู
ความ
อ้าว
30 ตัวเดียวเนาะค่ะ
ฝันปู่ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ว่าเขาเว้าไว้เขาอันแบบโอ้ยไปนำพญาแลซั่นนี่
คนอื่นเห็นไหมครับปู่หรือว่าเห็นเฉพาะปู่คนเดียว
คนนั้นสิเห็นโยมแต่อาตมามันเอิ้นเกียกเฮียกโดยเฉพาะเด้วอนโดยเฉพาะ
โอ้
เอิ้นเตือนแบบเอิ้นมาฟังนั่นแหละ
ครับ
วอนนี่มันคล้ายๆลำนั่นล่ะ
ว่อน
เราก็ลำ
อยากฟังอยากฟังบ่
อ่ะ
อันนี้มันได้ออกอากาศได้บ่
แบบ ฮะ
ออกได้อยู่ตรงมันคำมวลนี่
อ๋อปู่แต่งขึ้นมาเองเหรอครับ
มันก็คิดค้นเพิ่นดอกก็แต่งกันล่ะ
อ๋อปู่
มันบ่มีในตำราบ่มีแนม
เป็นความฝันของปู่แก่น
มันได้เอิ้นกันเนาะ
ขออย่างเดียวไม่ติดลิขสิทธิ์ก็พอครับปู่
นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันบ่มีลิขสิทธิ์ผู้ใดบ่ณนิ่งน้อมก้มกราบก่อนแถลงสิทธิ์จากแป้งของธรรมศาสดาองค์ล้ำนำขอแก้วสีอันผู้ประเสริฐขอให้บังเกิดแก่ข้าละศิษย์น้อยผู้แอววน
ปู่แต่งเอง
สาธุเด้อคุณอภิตาไทยมารดาพ่อแม่ผู้ดูแลลำบ่มีก็สิมันเป็น คำเฉพาะใส่
โอ
ในพิธี
้
ปู่แต่งเองเหรอคะ
อัตโนมัติ
คือจังว่อนถ้ำบ่ปู่
อ่ะแต่
วันทำคล้ายๆเฮ็ดแหล่นะ
อืม
เวลาเพิ่นบวงสรวงเวลาเพิ่นเฮ็ด อิหยังพิธีเอิ้นเตือนมา กะว่าตี 1ตี 2แล้วมาไหว้ เพราะว่ามันบ่ได้ บ่มีคิดว่าสิบ่มี เบิ่งแล้วไปบ่มีมันคนละคู่ สมมุติว่า สาธุสาหรือสิว่าเต็มๆก็ได้ คันมันบ่นั่นก็บ่หมอก็ตัดเอาก็ได้ตัดได้บ่
ตัดไม่ได้ครับไลฟ์สดครับปู่
ไอ้สดบ่นะ
โอ้ว้าวรถค่ะปู่
สดครับผมบรรยากาศสดๆเลยครับ
บ่เป็นหยังอ่อนปู่
ไม่เป็นไรครับ
มันสิเป็นหยังกันเนาะ
เราแต่งเอง
ปู่แต่งเองไม่เป็นไรหรอกครับ
เอาแต่งกันเด้อ
อยากฟัง
อยากฟังอยู่ครับปู่
อยากแต่งก็ได้
แต่ว่าคล้ายๆแหล่ล่ะ
ครับ
แหล่ค่อยม่วนคันสิว่าบ่โป่งสิบ่ม่วน
ปู่สิวอนให้ฟัง
โอ้นี่ปู่แต่งเองนะฮะ
ณนิ่งน้อมก้มกราบก่อนแถลงสิทธิ์จากแป่งของธรรมศาสดาองค์ลำนำขอแก้วสีอันผู้ประเสริฐคอยบังเกิดแก่ข้าละศิษย์น้อยผู้แอววน สาธุเด้อนะโมตัสสะสามไตแก้วคอยมาตุ้มต้อมคอยมานั่งล้อมตนข้าผู้ปันธรรม กำไฟไตละคุณนาคนาโถสุดยอดยันไตแก้ว องค์เป็นเจ้าธรณีผู้เป็นแม่คอยดูแลลำนาละศิษย์น้อยผู้แอววน สาธุเด้อปิตาไทยละมารดาพ่อแม่ผู้ดูแลลำเลียงละตนข้าได้ใหญ่มา วันท่าน้อมจอมธรรมสิทธิเดชคอยสมเพชร แก่ข้าละศิษย์น้อยทุกประการนะสาธุเด้อ สาธุเด้ออาจารย์เอ้ยหลวงปู่เอ้ยผีเอ้ยเทวดาเอ้ยปิดใจเจ้าใส่ปิดใจให้
ที่เป็นที่ลงเอาพี่น้อง